สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งาน Function Yearfrac นะ ตัว Yearfrac นี้ใช้ทำอะไร ใช้ในการหาจำนวนปีระหว่างวันที่ สอง วันที่นั่นเอง อ่ะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือใส่ในช่องที่เราต้องการจะหาจำนวนปีนะคะ ให้เราใส่ Yearfrac เข้าไปเลย นี่ จากนั้น Excel จะบอกว่าให้ไปเอาวันที่เริ่มต้น และก็ให้ไปเอาวันที่สิ้นสุดแบบนี้นะ จากนั้นพอเราใส่คอมมาไปปุ๊บ นี่มันจะมีตัวนี้เกิดขึ้นมานะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เหมือนเป็นเงื่อนไขอะค่ะว่าจะให้มันคำนวณแบบไหน แบบ ยู เอส แบบ actual actual ก็คือมันจะคำนวณแบบตามเงื่อนไขปกติอะค่ะว่าเอแต่ละปีมีกี่วันอะไรเงี้ย เพราะแต่ละปีมันมีจำนวนวันไม่เท่ากัน ถูกไหมคะอ่าหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือ actual สามร้อยหกสิบ วัน ก็คือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบ วันเลย หรือจะคำนวณแบบว่าให้คิดไปเลยว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันนะอ่ะเราเริ่มต้นจาก actual ปกติก่อน สมมุตินะคะ หนิงเริ่มต้นจากอ่ะตัวนี้แหละ จากจากการใช้ฟังก์ชันศูนย์แบบนี้ ปิดวงเล็บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือความแตกต่าง นี่ อันนี้มันก็จะขึ้นเป็น สี่ ปี ถูกไหมหนิง copy สูตรลงมาก่อน แล้วตรงนี้นะคะ ข้างหลังหนิงขอไปเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นี่นะคะอ่ะเปลี่ยนตรงนี้เป็น สอง เห็นไหมเริ่มเห็นความต่างหรือยังคะอ่ะเปลี่ยนตรงนี้เป็น สาม นี่ อันนี้คือคือความต่างนะคะว่าการใช้ในแต่ละรูปแบบอะค่ะมันต่างกันยังไง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่เราใช้ สอง ก็คือมันคำนวณแค่ สามร้อยหกสิบ วัน เห็นไหมไอ้จุดทศนิยมข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะมีผลกับจำนวนปีนะคะ เพราะฉะนั้นโดยปกติหลักๆที่เราใช้เราก็จะใช้ตัวที่เป็นหนึ่งนะอ่ะเขียนอีกทีค่ะ สมมุตินะ อ่าเนี่ย Yearfrac นะคะ start date end date นี่ ปกติเราจะเลือกตัวนี้แหละที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ ก็คือใช้ที่เป็นแบบ actual ก็คือนับปกติเลยนะคะ นับปกติเลย นี่ นับตามความเป็นจริงที่มันควรจะเป็น ปิดวงเล็บค่ะ นี่เห็นไหม เจ็ดจุดสองสอง ไอ้สองสองนี่มันไม่ได้หมายถึงสองเดือนนะคะ เพราะว่าหนึ่งปีมันมีสิบสองเดือนนะคะหนึ่งปีมันมีสิบสองเดือน เพราะฉะนั้น เจ็ดจุดสองสอง ไม่ใช่สองสองนะ เพียงแค่ว่ามันยังไม่เต็มปีมันจะคำนวณออกมาแบบนี้นะ หลักๆแล้วการใช้ Yearfrac นะคะ เราจะคำนวณเพื่อดูจำนวนปีที่เต็มนะอ่ะวิธีการคือแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือการใช้งานตัว Function Yearfrac นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ